สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับวิชาสังคม กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ กับบทที่ 2 หลักธรรมนำความสุขเรื่องหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เสนอโดยครูปอนด์ วทัญญูสังสวัสดิ์ ความหมายของพระรัตนตรัยคำว่ารัตนตรัยมาจากคำว่ารัตนะแปลว่าแก้วหรือสิ่งประเสริฐ กับคำว่า ไตร แปลว่าสาม ฉะนั้นพระรัตนตรัยแปลรวมกันว่าแก้วสามดวง หรือสิ่งประเสริฐสามสิ่ง คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ที่พุทธศาสนิกชนเคารพนับถือสูงสุดสามสิ่งนับเป็นองค์ประกอบของ ศาสนาพุทธ ซึ่งชาวพุทธเชื่อและเลื่อมใสในคุณของ พระรัตนตรัย หรือเรียกว่า ศรัทธา ในคุณของพระรัตนตรัย หรือศรัทธาสี่นั่นเองนะครับ มาดูครับศรัทธาสี่ แบ่งออกได้เป็น 4 ประการนะครับศรัทธาสี่เนี่ยความเชื่อตั้งอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผล มี 4 ประการ 1. เชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง เมื่อเราทำอะไร มีเจตนาหรือจงใจทำย่อมเป็นกรรม คือความชั่วความดี เกิดขึ้นในตน ดังนั้นเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะต้องมีสติอยู่เสมอ ว่าสิ่งนั้นทำแล้วจะเกิดผลกระทบอะไรต่อเราบ้างนะครับ จะเกิดผลกระทบในทางที่ดีหรือทางที่ชั่วนะครับ ดังนั้นเราต้องพิจารณาด้วยตัวเราเองนะครับ ว่าสิ่งนั้นทำแล้ว มีประโยชน์หรือเป็นโทษ ต่อไปข้อที่ 2 เชื่อว่าผลกรรมมีจริง ผลกรรมที่กระทำแล้วจะมีผลที่ กระทำตามมา อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเข้าไปแล้ว เราทำสิ่งใดลงไปแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือเป็นผลลัพธ์นะครับ ถ้าเราทำดี ผลลัพธ์นั้นก็จะได้รับผลตอบแทนมาในทางที่ดี หากเราทำในสิ่งที่ชั่ว สิ่งนั้นก็จะมีผลกระทบตอบแทนมาในตัวของเราในทางที่ไม่ดี ต่อไปครับ ข้อ 3 เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน แต่ละคนเป็นเจ้าของกรรมที่ตนทำไว้ และจะต้องได้รับผลเป็นไปตามกรรมของตน ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ หากเราทำกรรมไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติ หรือทำกรรมไว้ในปัจจุบันนี้ นะครับ สิ่งที่กระทำต่อเราในภายภาคหน้านะครับ ก็จะเป็นผลกรรมที่เราเคยได้กระทำไว้ มันจะติดตัวเราไปตลอด นะครับ จนกว่าเราจะชดใช้กรรมนั้นจนหมดสิ้นนะครับ ดังนั้นในการทำกรรมเนี่ยนะครับ เราควรทำแต่กรรมดีสร้างคุณงามประโยชน์แก่ตัวเราเอง นะครับ เพื่อจะได้ใช้ผลกรรมดีในภายภาคหน้าต่อไปนะครับ ต่อไป ข้อ 4 เชื่อว่าพระปัญญาและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เราต้องเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้หลักธรรมอันประเสริฐจริงนะครับ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเป็นหลักธรรมอันประเสริฐนะครับ ถ้าเรามีความเชื่อเราก็จะใช้หลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยในการปฏิบัติในการดำรงชีวิตนะครับของตัวเราเองในทุกๆด้านแล้วเราจะมีแต่ความสุขนะครับ ดังนั้นในหลักคำสอนต่างๆนี้ล้วนแต่เป็นหลักคำสอนที่เป็นจริงนะครับ ที่สามารถใช้ได้จริงนะครับ นะหากนักเรียนลองนำไปปฏิบัติลองนำไปใช้นะครับ ก็จะเกิดผลที่อย่างชัดเจนนะครับนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะครับ เมื่อบุคคลมีความเชื่อ เมื่อเราเชื่อทั้ง4ข้อนะครับ ดังตัวอย่างนะย่อมทำให้ไม่ประพฤติชั่วนะครับ ทั้งกายวาจาและใจ เพราะเชื่อในเหตุและผลของการกระทำผลดีจึงเกิดทำให้ประสบแต่ความสำเร็จความสุขความเจริญ ดังตัวอย่างการบำเพ็ญพุทธกิจ5ประการของพระพุทธเจ้าลองไปดูกันนะครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่สั่งสอนหนทางแห่งการดับทุกข์ของมนุษย์ พระองค์ทรงบำเพ็ญพุทธกิจ5ประการเป็นประจำทุกวันแบ่งออกได้เป็น5ประการดังนี้ครับก่อนที่จะไปดูนะครับการแบ่งเป็น5ประการนะครับ ก็มาดูนี่ครับภาพขององคุลิมานนะครับ ตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะได้เสด็จไปโปรดองคุลิมานนะครับ เพื่อไม่ให้ฆ่ามารดาของตนเองนะครับครับมาดูครับในตอนช่วงเช้า ทรงออกบิณฑบาตโปรดสัตว์และสนทนาธรรมกับผู้ที่ทรงเล็งเห็นว่าสั่งสอนได้นี่ครับตามรูปนี้เลยนะครับ ช่วงเย็นเสด็จออกไปแสดงธรรมแก่ประชาชนในท้องถิ่นนั้นนี่ครับก็กำลังสั่งสอนนะครับให้โอวาทแก่พุทธศาสนิกชนนะครับ ช่วงค่ำทรงประทานโอวาทแก่เหล่าภิกษุสงฆ์นี่ครับได้สั่งสอนศิษย์นะครับเสร็จกิจในช่วงกลางวันแล้วก็ในตอนค่ำพระองค์ก็ยังต้องมาสั่งสอนศิษย์ของท่านนะครับ ช่วงเที่ยงคืน ทรงตอบปัญหาธรรมและแสดงธรรมแก่เทวดานะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ และสุดท้ายช่วงใกล้รุ่ง ทรงพิจารณาเลือกบุคคลที่จะเสด็จไปโปรดในตอนเช้า ก็ดังรูปที่ได้อ้างถึงในช่วงแรกนะเกี่ยวกับเรื่องขององคุลิมานนะครับนะพระองค์ทรงพิจารณาแล้วว่าองคุลิมานน่าจะสำนึกได้และบรรลุธรรมได้นะครับ จึงได้ไปโปรดองคุลิมานว่าอย่าฆ่ามารดาของตัวเองเลย หลังจากนั้นองคุลิมานก็สำนึกได้นะครับ และได้ขอบวชกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ครับและก็จบลงการสอนบทที่2นะครับ หลักธรรมนำความสุขตอนที่ 1 เรื่องหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนาตอนพระรัตนตรัยนะครับ ก็ครูปอนก็ขอจบการบรรยายนะครับการสอนไว้เพียงเท่านี้
ครับ หากผิดพลาดประการใดครูปอนก็ขออภัยไว้ณที่นี้และ ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปของครูปอนในครั้งนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ